ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย บุพการีชนเรา มักสอน กันอยู่เสมอว่าอืม หลักชีวิตนะ ที่ต้องดำเนินไปต้องมีหลัก ดังต่อไปนี้ดี ช่วย รัก เสมอต้นเสมอปลาย พยายามวางกรอบชีวิตไว้นะ คิดแต่ดีนะ พูดแต่ดี ทำแต่ดี คิดดีพูดดีในวันนี้อดีต มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีตามมา อนาคตมันก็จะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกถึงความคิดดีพูดดีและทำดีเช่นเช่นเดียวกัน เป็นบรรทัดฐานชีวิตเรา กรอบชีวิต ช่วย ช่วยหมายถึงมนต์เสน่ห์ของชีวิตนะ คนใดก็ตามมีอะไรชอบช่วย เห็นก็ทำอะไรหยิบรีบวิ่งไปช่วย เข้าไปช่วย มันจะเป็นมนต์เสน่ห์ของชีวิต ต่อไปในวันข้างหน้าเขาต้องคิดถึง ต้องนึกถึง เป็นแบบอย่างของชีวิต ที่น่าศึกษา น่าเป็นตัวอย่างเป็นอย่างยิ่ง รัก หากว่าเราจริงใจกับคน รักคน รักสัตว์ รักเพื่อนมนุษย์ ให้ความเมตตา เรากับเขาก็ไม่ต่างกัน เพราะให้ความรัก ให้ความจริงใจ ให้ความสบายใจ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นความเสมอต้นเสมอปลาย ทำอะไรก็ตามแต่มีความเสมอต้นเสมอปลาย เวลาเป็นอย่างนี้ ไปก่อนเวลา ทำก่อนเวลา และ มีปกติเสมอต้นเสมอปลาย เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระ ท่านก็ใช้หลักนี้ ใช้หลัก ท่านบอกว่าฉันใช้หลักนี้ หนึ่งก็คือว่าเดินเข้าไปหางาน ประการสองก็มีอะไรก็รีบช่วย ประการที่สามให้ความรักความเมตตากับ บุคคลอื่นเสมอ ประการที่ สามก็คือว่าดี คิดดีพูดดีทำดีและประการที่สี่ เสมอต้นเสมอปลาย วันนี้เป็นที่น่าชื่นใจ บุคคลที่ ล้อ ข้อคิดปฏิบัติธรรมดังกล่าว นั่นก็คือว่า พี่โสภาตนะไพบูลย์ คุณธนวัฒนะไพบูลย์ เป็นคนที่มีลักษณะดังกล่าวคิดดีพูดดีทำดีและชอบช่วย ก่อให้เกิดเสน่ห์ของชีวิตเลยหล่อหล่อหลอมลูกดีเสมอเลย เหมือนกับ คุณด็อกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว มีแม่มียาย ที่ดีรักผูกพัน กตัญญูกตเวทีเสมอ ด้วยความระลึกถึง แม่ยายหลายๆคน เลยมีความรักความผูกพัน ที่มากมาย น่าอนุโมทนาในความรักในความดีและหลายหลากเป็นคุณคุณธรรมประจำตน วันนี้ โครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด มีแกงเขียวหวาน มีไข่ต้มยางมะตูม แกงเขียวหวานถ้าคุณแกงไม่เป็นนี่ไม่อร่อยนะ ถ้าแกงเป็น มันจะมีรสชาติสุดยอดเลย กับข้าวร้อนๆ แกงเขียวหวานราดไปข้าวจานเดียวมีไข่ต้มยางมะตูมพอแล้ว ต้องประกอบด้วยความใส่ใจรักชอบ มีพริกสดเขียว มีหอมมีกระเทียมมีกะปิมีตะไคร้มีผิวมะกรูด ปรุงรสชาติให้อร่อย ไม่มีอร่อยเกินกว่าความหิว ไม่มีผงชูรสไหลเท่าความหิวเพราะฉะนั้นขอทุกท่านทุกคนที่ได้มีโอกาสร่วมอนุโมทนาดังกล่าวแล้ว ได้บุญเต็ม ภายในใจของท่านนึกขาดใจโอ้อิ่มหนำสำราญ ด้วยบุญที่เราทำอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับเจ้าภาพในวันนี้แกงเขียวหวานไข่ต้มยางมะตูม โดยคุณโสภาตนะไพบูลย์ โดยคุณจันทรแสงสุวรรณวาว สิทธิ กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตุมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพระลัง